สวัสดีเพื่อนๆครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ชื่นชอบการหาปลานะครับ วันนี้นะครับ น้ำขึ้นเยอะนะครับ ผมพาเพื่อนๆมาดู ร่องน้ำ ที่ผม เคยเอามาวางไว้รอบที่แล้ว แล้วน้ำมันลงก่อนนะครับ เพื่อนๆ มารอบนี้ น้ำท่วมไปเยอะครับ เดี๋ยวเรามาลอง เอาลอบดักดู ว่าจะมีตัวไหม รอบนี้ผมไม่ได้ใส่อะไรกั้นเลยนะครับ โล่งๆ มีคันนั้นแหละที่ผมเคยทำนั่นแหละครับ เพื่อนๆ กลับไปดูคลิปเดิมได้นะ ผมจะเอาลอบใหญ่ลูกนี้ไปตั้งเลย เนี่ยนะครับ ผมเอาขึ้นมาจากทางนู้น มันลึก <laughs> ก็เลยเก็บขึ้นมาก่อน มีปลาสวนน้ำขึ้นนะเพื่อนๆ แต่เรามาดูว่ามันจะมีผลงานไหม ครับไปใส่กัน สำหรับเพื่อนๆที่ถามเข้ามาว่าผมดักยังไงอะนะครับ ก็อย่างนี้แหละครับ คือถ้าเรามีกระบังมี อะไรกั้นปลานะครับ มันก็จะง่ายนะ อันนี้มันไม่มีนะครับ ผมก็ทำที่ไว้แล้ว ก็ดักกันง่ายๆอย่างนี้แหละ ครับ มันจะเข้ามันก็เข้า มันไม่ยากครับปลา นะครับก็ดักอย่างนี้แหละ ถ้ามีกระบัง จะดีมาก กั้นซ้ายขวาไม่ต้องถึงฝั่งก็ได้ แต่ถ้าถึงฝั่งก็จะดีไปอีก <laughs> ก็ตามนี้แหละครับ เดี๋ยวเรามาดู ตอนเย็นเนาะ ตอนเย็นมาดูครับ ตามนั้นแหละเพื่อนๆตอนเย็นเราค่อยมาดูหรือไม่ก็เป็นพรุ่งนี้เช้า น้ำ แม่น้ำป่าสักถ้าไม่มีฝนต่อเนื่องนะครับ มันก็จะตก อยู่ราวๆโอ้มันก็จะน้ำก็จะขึ้นอยู่สัก 2-3 วัน แล้วมันก็จะลง มันเป็นธรรมดาไม่ต้องตื่นเต้นตกใจ <laughs> บางคนที่ไม่รู้นะครับไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่กับ มันอยู่กับแม่น้ำป่าสักก็จะตื่นเต้นนะครับ เห็นน้ำขึ้นก็จะรีบเก็บของปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะ มันเป็นธรรมดาครับ ถ้าฝนทางเหนือไม่ซ้ำไม่กระหน่ำลงมาเพิ่มเติม สัก 2-3 วันมันก็จะลงนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีตอนบ่ายๆนะครับเมื่อเช้าผมเอาลอบมาทิ้งไว้ตรงนี้นะครับ แล้วคราวนี้ ผมมาคิดดูแล้วว่า น้ำมันกว้างเกินไป เราเอาลอบมาดักไม่ทันแบบที่ผมบอก ตอนเช้านะครับ เราเอาลอบมาช้าไป น่าอาจจะไม่มีผลงานก็ได้ ผมก็เลยไปเอาเครื่องไม้เครื่องมือมา ไปตัดไม้ไผ่มาทำ ฝากระบังนะครับ แม้ต้องเอากว้างแล้วเอาสักวาหนึ่ง ก็ได้เนาะ ก็เลยว่าจะกลับมา หมายนี้นะครับ มาเอากระบังมาวาง ให้มันได้มีโอกาสได้ตัวมากขึ้นนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวก็ยังไม่แน่หรอก <laughs> แต่ตอนเช้ามันก็ท่วมรอบแล้ว ธรรมดาเราต้องมาวางก่อน ที่น้ำจะขึ้นนะครับ พอน้ำแหย่ปุ๊บเราเอาลอบวางเลยอย่างนั้นได้ตัวแน่นอน แต่ตอนนี้น้ำมัน เต็มร่องแล้วนะครับ น่าจะได้ตัวยาก หรือไม่ก็ได้น้อย ผมก็เลยว่า ไปหาไม้มาทำกระบัง เล็กๆน้อยๆครับไม่ได้อันนี้มากแต่เจ็บมือเหลือเกิน <laughs> ไปแล้วลงไปดูก่อนครับว่ามันจะมีตัวไหม ถ้าไม่มีตัวก็เอาขึ้นมาแล้วก็วางกระบัง แล้วพรุ่งนี้เรามาดู พร้อมๆกับ อุปกรณ์อย่างอื่น ที่รอบที่ผมดักอยู่ ติดฝั่งแม่น้ำนะ มาดูพร้อมๆกันว่ามันจะมีผลงานอะไรไหมนะครับ ตอนนี้ไปดูก่อนว่า เราดักไว้เมื่อเช้ามันจะมีอะไรเข้าไหมครับ อย่างคาดเพื่อนๆครับ มัน น้ำมัน มาเร็วไปผมจัดการอะไรไม่ทันนะครับ ก็จะมีแค่ปลาขาวแค่ 2-3 ตัวนะครับ อันนี้ผมจะเอากระบังลงทำ ก็ดูด้วยกันไปเลยนะครับ น้ำตรงนี้ไม่แรงนะครับผมก็เลยไม่ปักหลัก เอากระบังไปวางเลย ถึงกระบังเลยครับ น้ำมันไม่ค่อยแรง เสร็จแล้วครับเพื่อนๆเรามีแค่ไหนเราก็กินแค่นั้นครับ ไม่ต้องการกินหมดน้อง <laughs> ไม่ต้องการกินหมดน้องหรอกพี่น้อง มีสำใดก็กินสำนั้นแหละครับ เดี๋ยวมื้ออื่นทำมาเบิ่งกันพร้อมๆกันว่า สิมีผลงานมากน้อยส่ำใดนะครับ โอเคครับมื้อนี้ เดี๋ยวกลับบ้านก่อนครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ เสื้อสีเก่าแต่ว่า มันมีหลายตัวพี่น้อง อย่าสงสัยนะครับว่าซักบ่ซักบ่ต้องสงสัยพี่น้องซักอยู่ เศร้าแล้วพี่น้องครับผมจะพาพี่น้องมาเบิ่ง รอบลูกใหญ่ หลังจากที่ผมเอาฝาเผือกมากั้น ว่าหนึ่ง <laughs> ยังบ่มีหลายพี่น้อง เอาซ้ำนี่ละ นี่ครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวเราลงไปเบิ่งผลงาน น้ำมันไหลบ่แห้งหรอกพี่น้องบ่เนี่ย แต่ว่ามันเป็นช่องอัน น้ำมันลัดคลองนะครับ ก็อาจสิมีผลงานเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งครับ โอ้ เนี่ย เห็นบ่พี่น้องครับ ได้ผลบ่ นะ ตามที่เห็นครับ ตามที่เห็นครับตามที่เห็น โอเคครับ เดี๋ยวผมเทใส่กระคุกัน มาผู้เดียวมันกันยากๆกันสิล่ะพี่น้องมันบ่มีผู้ใดจับอัน มันบ่มีคนจับกล้องให้ <laughs> เอาตัดไปเลยครับ นี่แหละครับกระใส่จังซี่ล่ะพี่น้อง ได้กินอยู่ครับ ก็กัดกระบังจากฟังนะครับ ลงไป บ่ต้องขามคล้องก็ได้พี่น้องครับเอาฟังใดฟังหนึ่งฟังที่มันปลามันไปบ่ได้แล้วครับฟังที่มันมีพื้นดิน ฟังที่มันมีพื้นดินพี่น้องก็กักขึ้นมา จักว่าสองว่าครับแล้วก็ใส่รอบไว้ ก็นี่ผลงานครับ นี่ ผลงาน รอบหลังหนึ่งนะครับ อาจสิ มันสิบ่เวอร์วังขึ้นในหน้าเด้พี่น้อง ปลาแม่น้ำมัน บ่ได้ขึ้นในหน้าหรอกครับ ในหน้าจังไดก็ได้ ของมันขังไว้ <laughs> ครับพี่น้อง รอบรูนี่สิทำงานไปอีกพักหนึ่งนะครับเพราะว่า น้ำมัน เหมือนจะชะงักนะครับตอนนี้ ก็น่าจะเริ่มขยับโตลง ก็เขาก็จัดการตัดแต่งเอียงให้มันเรียบร้อยนะครับ รอบหน้าน้ำก็จะขึ้นสูงกว่านี้ สำหรับเดือนกันยานะครับ น้ำจะขึ้นสูงกว่านี้หลายออกทงแล้วครับ สำหรับแม่น้ำป่าสัก เดือนกันยานี่ออกทงแน่นอน ประมาณวันที่20ถึง26แถวๆนี้แหละครับ ถ้ากะจัดเตรียมสถานที่ไว้ รอถ้าใส่เนาะ สำหรับคลิปนี้ มาบอกวิธีใส่ลอบ ตามแม่น้ำนะครับ บ่แม่นลอบในนาเด้พี่น้อง <laughs> ลอบแม่น้ำครับ บอกวิธีใส่เฮ็ดจั่งใดสิได้กินนะครับ มี2จังหวะนะครับจังหวะแรกคือน้ำแย่ที่แรกนะครับ ถ้าน้ำแย่ที่แรกเขาใส่ในร่องน้ำนะครับ แล้วก็เอาไม้เฟียดข้างจักหน่อยบ่ต้องหลายครับ บัดนี้พอน้ำมันขึ้นหลายพี่น้อง พอน้ำมันขึ้นหลายแล้วเฮา เราต้องมีแนวกั้นปลานะครับเป็นกระบัง ก็กั้นจากฝั่งลงไป เนาะให้มันมีบนสุด ให้มันมีบนสุด คือว่าให้มันมีขึ้นมาพื้นดินขึ้นมาฝั่งนะครับ อันนั้นเขาก็สิได้ผลงานคือจังพี่น้องเห็นก็ได้กินแน่นอนครับ แต่ว่า ง่า มันสำคัญอยู่ที่ง่าลอบนะครับ ให้พี่น้องเฮ็ด ที่ผมแนะนำไปก็ใช้ได้นะครับก็สิมีหลายๆสูตรหลายๆอาจารย์ที่เพิ่นแนะนำไว้ แต่ว่ากับแบบผมก็ มีผลงานตลอด คือกัน พี่น้องสะดวกทางใดก็เฮ็ดทางนั้นเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ จบไปซ้ำนี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกรอบนึงว่ามันสิ work บ่ work นะครับ แค่นี้แหละครับพี่น้องบ๊ายบายครับ